ยินดีต้อนรับคณะศึกษานิเทศ ในการนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนบ้านหัวนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสามค่ะ โรงเรียนบ้านหัวนาตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บ้านหัวนา หมู่หก ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวมนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน มีผู้บริหารคณะครู บุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน ซึ่งมีนายพิเชษฐ์พรหมมาศรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน การรายงานการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดประชุมครู ผู้ปกครอง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน มีคำสั่งมอบหมายงานตามภารกิจของโรงเรียน มีการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และสำรวจ ตรวจสอบ ซ่อมแซม ทำความสะอาดห้องเรียน อุปกรณ์ต่างๆภายในโรงเรียน ให้มีความพร้อม มั่นคง แข็งแรง สะอาด และปลอดภัย ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ครูมีการจัดทำป้ายนิเทศ ธุรการและเอกสารชั้นเรียน มีการเตรียมการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการสร้างห้องเรียนให้มีสีสันสบายตา น่าเรียน เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านที่สาม ด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐาน จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ได้รับการประเมินตรวจสอบคุณภาพ จัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง เพื่อให้สถานศึกษามีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สี่ ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เน้นการปฏิบัติจริง เชื่อมโยงบูรณาการกับชุมชน และได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เหมาะสมกับนักเรียน มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ส่งเสริมการวัดประเมินผลตามมาตรฐานการเรียนรู้ โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที เพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการฝึกทำข้อสอบของนักเรียน ด้านที่ ห้า ด้านนโยบาย จุดเน้น และควิกวิน โรงเรียนบ้านหัวนาได้สนองนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม สอง โครงการ โครงการแรก โครงการรักถิ่นฐานผูกพันบ้านเกิด ทางโรงเรียนได้เริ่มต้นโครงการ โดยได้สำรวจกลุ่มชนเผ่า และศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นของนักเรียนโรงเรียนบ้านหัวนา พบว่านักเรียนส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าดาละอั้ง ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาได้เล็งเห็นว่าผู้ปกครองของเด็กนักเรียนมีพื้นฐานด้านการทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องแต่งกาย จึงได้มีแนวคิดในการส่งเสริมความรู้ด้านการทอผ้าให้แก่นักเรียน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมการทอผ้าโดยใช้มือ อนาคตนักเรียนจะได้มีความรู้ที่จะสร้างอาชีพได้ โครงการที่สอง โครงการสุขาปันสุข ทางโรงเรียนบ้านหัวนาได้มีการปรับปรุงห้องน้ำให้มีความสะอาด น่าใช้และสวยงาม ทำให้ได้รับรางวัลชมเชยอันดับที่หนึ่ง จากเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม นอกจากนั้นยังมีโครงการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ มีโครงการส่งเสริมการอ่าน โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด